ศรีญาดาแจง เปล่าตำหนิรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ แค่ไม่อยากให้ไทยตกเป็นจำเลยบนเวทีโลก จากกรณีศรีญาดา ปาลิมาพันธ์ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย อภิปรายในสภาถึงนายสีหศักดิ์ พวงเกตุแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศว่า แม้เราจะมีความจำเป็นต้องตอบโต้กัมพูชาในเวที ยู เอ็น การทะเลาะกันต่อหน้าชาวโลกทำให้ภาพลักษณ์ของไทยขาดความน่าเชื่อถือในสายตานานาประเทศ ล่าสุด ศรีญาดา ปาลิมาพันธ์ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย โพสต์ข้อความว่า ต้องขอขอบคุณที่ท่านรัฐมนตรีสีหศักดิ์กรุณามาตอบในสิ่งที่ดิฉันอภิปรายในรัฐสภา และต้องขอชื่นชมท่านอีกครั้ง ที่ได้ทำหน้าที่ปกป้องเกียรติภูมิและศักดิ์ศรีของประเทศชาติในเวทีโลกได้อย่างดีมาก แต่ดิฉันคิดว่าอาจจะมีความเข้าใจผิดในคำอภิปรายของดิฉัน ดิฉันไม่ได้บอกว่าท่านไปทะเลาะกับใคร แต่ดิฉันแค่ไม่อยากให้ประเทศไทยต้องตกเป็นจำเลยร่วมกับกัมพูชาในสายตาชาวโลก และขอเสนอท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ในการใช้วิธีทางการทูตเพื่อกดให้เรื่องนี้เป็นเรื่องระหว่างสองประเทศ ศรีญาดากล่าวว่า ส่วนในกรณีเลี่ยงไม่ได้เหมือนอย่างเหตุการณ์ที่ ยู เอ็น ก็สนับสนุนสิ่งที่ท่านรัฐมนตรีทำและตอบโต้ซึ่งถูกต้อง ดิฉันอยากเห็นท่านนายกมีบทบาทนำให้กระทรวงต่างประเทศ และกระทรวงกลาโหมได้ทำงานสอดประสานกัน ดิฉันอยากเห็นผู้นำรัฐบาลประณามกัมพูชา เดินหน้ากดดันให้กัมพูชา ร่วมเก็บกู้ทุ่นระเบิด และร่วมปราบปรามสแกมเซ็นเตอร์กำจัดแหล่งฟอกเงิน สร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน และยินดีเป็นอย่างยิ่ง หากท่านรับฟังข้อเสนอแนะของทุกพรรคเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติโดยรวม